น้อง
คนสั้นๆไหมลูกคนสั้นๆลูก
คนคนสั่น
จ้ะ
กนกมาลีคนน้อง กะมองใจคือกับพี่
แม่นประมาณนั้นแหละลูก
เดี๋ยวนี้องค์ผู้มีเพิ่นก็เจ็บมากแท้ ยามเข้าป่าไผ่ พระมารดาแก่นไทย บ่เอื้ออาวเท่าหา ปล่อยบิดานอนทุกข์ อยู่ปางแสนกุม
ได้แล้วประมาณนั้นแหละมั่นใจทำนองเป็นแล้วนะนะ
ห่อนหูเลยค่ะแม่
ตั้งท่าไหนมัน
เสียงใสใส
อย่าอย่าไปอยากอย่าอย่าไปอยากนั่นอะไรลูกเอาคำให้มันชัดคือแม่ว่านะลูก
เสียงพูดใสมากเลย
กนกมาลีคน นอคนที่แม่ว่าคน
ว่ากลอนเดียวกันก็ได้ตั่วหนิ
คน
สิได้รู้ทำนอง
คน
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 แม่คนแต่ว่าอืมคน มันเป็นการแบบอุ้มอ้อมเสียงใช่
คน
เออประมาณนั้นนะลูกแต่ว่าตึงไว้ใช
คน น้อง่ กนกมาลีคน น้อง
นั่นแหละ
ก็มองใจคือกับพี่
นั่นแหละลูก
เดี๋ยวนี้องค์ผู้มี
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้เดี๋ยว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 นี้เดี๋ยวนี้องค์ผู้มี เดี๋ยวนี้มันฝ้าวโพดลูก มันแข็งอ่ะมันแข็งอ่ะ
ค่ะ
ได้
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้
เดี๋ยวนี้องค์ผู้มี
ก็มองผู้มี
ใช่เดี๋ยวนี้องค์ผู้มี
ก็มองใจคือกับพี่
เดี๋ยวนี้องค์ผู้ม
เดี๋ยวีนี้องค์ผู้มี
พี่มี อ่ามันจะเป็นคำที่
คือกับพี่ เดี๋ยวนี้องค์ผู้มี
ผู้มี
เดี๋ยวนี้องค์ผู้มี
เออ นั่นละ
เพิ่นก็เจ็บมากแท้ ยามเข้าป่าไผ่
เจ็บมาก
พระมารดาแก่นไทย บ่เอื้ออาวเท่าหา ปล่อยบิดานอนทุกข์ อยู่ปางแสนคุม
นั่นแหละลูก อยู่ปางแสน แสน กรุง
อยู่ อยู่ปางแสน
สุดกว่าไหม
กุม
มันมันมันสุดเกินว่ามันเต็มคำแล้วมันสุดเพราะมัน
แสน
แสนแบบเหลียใจหลายเนี่ย
กุม
โอ้ยบิดา ทนเลือดทุก อยู่ปางแสน กุม เนี่ย
ปล่อยบิดานอน
ลำพัด
ทุกข์
ใช่
อยู่ปางแสน กุม
คือทุกคำมันจะบอกบอกตัวตนของมันเองนะลูกว่า เราจะเข้าถึงคำมันไหมแค่นั้นว่าเฮ้าความหมายของคำมันมันเป็นอย่างเนี่ยฉันกำลังเป็นอย่างอยู่ตอนเนี้ยนะ ดีแล้วลูกได้แล้วได้แล้วหนูนะ เก่งมากเลยเดี๋ยวสิรำเก่งต่อไปข้างหน้า
ลองอันลองเกี่ยวบ่ค่ะ
อ่ะลองลองดูลูกลองดูอ่ะ
คัน ขั้นสูงบ่แม่เอาขั้น
ไม่ไม่หนูก็ถูกคีย์แล้วลูก
คันหัวใจบ่แพ้ ก็เกิดแก่ชัยชนะ ความอุตสาห์มานะอุ้ยแม่บ่แม่นแล้ว บ่แม่นแล้วมันบ่แม่นแล้ว
จริงจังมากเลย
มันต้องกลับมากระนกใหม่
ขั้นหัวใจบ่แพ้
คันคันหัวใจ
ขั้นหัวใจ
บ่แพ้
บ่แพ้
ก็เกิดแก่ชัยชนะ
ชนะ แม่น
ความอุตสาห์
นะ
มานะ ความอุตสาห์มานะสักวันก็เป็นได้
สักวันก็เป็น ได้
สักวัน ความอุตสาห์มานะสักวันก็เป็นได
ใช่นั่นแหละว่ามันได้แล้วด้วยเนี่ยโอ้สอนง่ายจังวะ
้
ตัวแทนมันยังไงมาเลยเว้ย
แม่แม่ต้องมาซุมื้อแล้วล่ะครับบัดนี้
เติมน้ำมันให้แม่ด้วยลูก
สัก ก็เป็น ได้
แปดสิบกิโลเลยลูกแปดสิบ
ด้านหัวใจของ ด้านหัวใจของน้อง
เอาสิลูกเอาทางซะ
เอาทางทางเนาะค่ะ
ทางหัวใจ
ทางหัวใจของน้อง
จ้าลูกจ้า ใช่หนูเอาทางนะหนูอย่าเอาด้านนะลูก
ค่ะ
ทางหัวใจของ น้อง
ทางทางหัวใจของน้อง
ทางหัวใจของน้องเอาเสียงมาข้างนอกทางหัวใจของน้อง
ทางหัวใจของน้อง
แมน
บ่เคยมองบ่เคยมองมองเอามองกับไผ
น้องกับมองนะมันคำเดียวกัน
ทางทางหัวใจของน้อง
ทางหัวใจของน้อง
บ่เคยมอง
บอกเคยมอ งน้องมองน้ำเสียงมันจะ
ทางหัวทางหัวใจของน้อง บ่เคยมองไผ อื่
ใช่
น
ประมาณนั้นลูก
ทุกเช้าค่ำวันคืนก็ยังปอดอ้อยซอยคนสิต้อยก็บ่มี
คำเนี้ยเล่นได้เล่นได้เยอะเลย ทุกเศร้าคำ
ทุกเช้าค่ำ
วันคืน
ทุกเช้าค่ำวันคืน
ก็ยังปอดอ้อยซอย
ก็ยังปอดอ้อยซอย
แมน
ทุกเช้าค่ำ ทุกเช้าค่ำวันคืน วันคืนก็ยังปอดอ้อยซอย
เอาคน เออแน่ว่าลูกมันเป็นตาหัก
ก็ยังปอดอ้อยซอย
ก็ยังปอดอ้อยซอยก็ยังปอดอ้อยซอย
ก็ยัง
ปอดอ้อยซอย
ก็ยังปอดอ้อยซอยกะก็ยังปอดอ้อยซอย
ที่ปากที่ปาก ก็ยังปอดอ้อยซอย
ทุกเช้าค่ำวันคืนก็ยังปอดอ้อยซอย
ปอดอ้อยซอย
คนสิต้อยก็บ่มี
บัดนี้บัดนี้ขั้นเล่นบัดนี้ ก็ยังปอดอ้อยซอยคน สิต้อยก็บ่มี
ทุกเช้าค่ำทุกเช้าค่ำวันคืนก็ยังปอดอ้อยซอย คนสิคน
คนสิต่อย
คนสิต้อยก็บ่มี
ก็บ่มี
คนสิต้อยก็บ่มี
อ่า
ความหักคนว่านี้โอ้ยบ่แม่นแม่ความหักคนว่านี้
แม่นลูกแม่น
ความหักคนว่านี้มันขึ้นอยู่กับใจ
อืม ความหักคนว่านี้มันขึ้นอยู่กับใจ
ความหักคนว่านี้มันขึ้นอยู่กับ มันขึ้นอยู่กับ มันขึ้นอยู่กับใจ ความหักคนว่านี้ ความหักคนว่านี้มันขึ้นอยู่กับใจ จังสิบ่แม่
มึงใส่อะไรลูกได้ได้ได้
กับใจ เว้าถือกันยามใดก็แม่นเอาไปได้ คันพอใจก็เอาซ่อนนอนนำคันพอใจ
คันพอคันพอใจ ก็เอา ซ่อน
คันพอใจ คันพอใจก็เอาซ่อน นอนน้ำไผ สิมา
นอนน้ำไผ สิว่า
คันคันไปเลย
คันคันพอใจก็เอาซ่อนเดี๋ยวว่าบอกไหมบอกบอกกับผู้บ่าวไหมมักบ่สินะ คันพอใจก็เอาซ่อน
คันพอใจก็เอาซ่อน นอนน้ำ นอนน้ำ
นอนน้ำไผ สิว่า
นอนน้ำไผสิว่า
แม่นลูก
บุพเพส่งมาหา บุพเพส่งมาหา เฮ็ดจังใดก็บ่มอง
เฮ็ดจังใดก็บ่บ่ม
บุพเพส่งมาหา
เฮ็ดจังใดก็บ่บ่ม
เฮ็ดจังใดก็บ่มอง ก็บ่มอง
เขาเตรียมสิลงได้ลูกตอนนี้คือเขาเขาแบบว่าตั้งท่าว่าเขาจะลงแล้วจะมวนลงแล้ว
ส่งมาหา เฮ็ดจังใดก็บ่มอง ขมฮอน ขมฮอน
หอมหอน
ขมฮอน
ไปเลย
ก็อ่อนลง
หอมหอนก็อ่อนลง
ลงมองโลกมา แบบว่า
ตอนลงเนี่ยหนูไม่ต้องรีบ
ค่ะ
เพราะว่าความมวลความแบบว่าการกินมันจะอยู่ตรงเนี่ยลูกตรงตรงคือสุดใจคือสะใจแค่ว่าคือว่าดีแค่ว่า <laughs> มันมันจะไปเพราะอยู่ตรงนี้ลูก
บุพเพส่งมาหา เฮ็ดจังใดก็บ่มอง ขมฮอน
บ่มองคมหอน
เฮ็ดจังใดก็บ่มอง
ขมเลยลูก
ฮอน
ใช่
กะอ่อนลงเออ
กะอ่อนลง เออ เอย
กะอ่อน
พี่ เออ
เฮ็ดจั่งใดสิได้ลงจั่งซี้
ลงจังได ขมฮอน กะอ่อนลง
เอย พี่เออ
พี่เอ๋
ใช่พอมันลงสุดเสียงแล้วหนูก็ม้วนคำเลยลูกแล้วก็ไปแบบว่าเขากำลังเว่ากับพระเอกอยู่จากคำสุดท้ายที่เราจะเติมเข้าไปเนี่ยอ่ามันคืออะไรเฮ็ดจังไดก็บ่บ่ม
ย ค่ะ ค่ะ
คันแม่ล้ำหน้าเวทีแท้มันจะแบบว่าคือจะเล่นแหละเล่นเล่นแบบมันจะบ่ซ่าคือเฮ็ดแบบนี้เด้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ผมอ่อนก็อ่อนลงเออเออเขาอยากเด่นกับผู้เป้ากะอ่อนลง
ค่ะ
เออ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 เอ้ยพี่เออจริงๆก็ได้
แม่ลงแม่ลงสี่เทื่อ แม่ลงบ่คือกันจักจักจักรอบเลยบัดนี้
มันลงได้หลาย
จะไป
มันลงได้หลายอย่าง
แม่มันลงได้หลายแต่บัดนี้ก็คือมันเฮ็ดนำแม่บ่ได้จักจักสี่อันเลยนะจักสี่รอบน่ะบ่ได้เลย
ไม่ลูกลูกต้องเลือกเอาว่า นี่คือแม่ให้หนูเลือก
ค่ะ
ว่าหนูจะอุ้ม
ค่ะ
หรือหนูจะเปิด
ค่ะ
แต่หนูต้องจับเอาเทคนิคเองว่าแม่เป็นคนมักล้ำและเป็นคนล้ำเก่ง
ค่ะ
ย่องเจ้าของ
บ่แบบแม่กับแม่แม่แม่เหมือนให้ช้อยมาหนึ่งสองสามสี่นะว่าว่าเฮาสิลงแบบใดง่ายเฮานะ
ใช่ให้ลูกไปว่าเอา ใช่ลูก คือ
บ่ง่ายจักรอบเลย
เออ ไม่ยากไม่ง่ายไม่ง่าย
แต่แม่ลองละเอียดมากตอน
ตอนตอนแม่หัดล้ำครั้งแรกอ่ะแม่เขียนมาอาอาเอออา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 แม่ไปท่องอยู่ท่องจนจน
เหมือน